อาวี ไม่ใช่ประมูลแบบนี้นะมันอยากเซ่ เขาเล่นไวโอไวโอเลสอะนะกิ้งยิงกิ้งยิงเนาะ ได้อะ
อืม
ดีอะคะแนนมันพี่ว่าเพิ่งเล่น45กับพอแล้วคะแนน65เล่นได้แล้วได้ โดนรายงานนะครับก็พี่วินะอองมาบอกผมรอนะเนี่ยเลยทำรายงานลง15คะแนนเลยไอ้สัส
แต่ว่าพี่ก้าวผ่านมาเนี่ยแม่กระมวลมันเล่นเอาอยู่
ได้อะ นี่ โอ้มันได้อยู่นะ แต่ว่านี่ยังบอกโค้ดเนี่ยแต่คนเดียวเนี่ย เครื่องนี่มันรวยเลยไงเครื่องเก่านี่แบบแต่เครื่อง ไอ้ เจ
ห้องน้ำมันเป็นเนาะ
ฮะ
ห้องน้ำ
ผมมาเข้าได้อ่ะ
เหมือนเข้า วิดีโอเข้าได้อยู่ใจแล้วนะปั๊มมันหมดถึงไงนะ
ไอ้
แล้วล็อกปะ
เออพอแล้วพอแล้ว ไม่ว่ารายงานแล้วล่ะ
แล้วลืมเปล่าพี่เปล่าก็ว่าได้ติดไหม แล้วใจนะ
เขาเปิดแล้วว้าวแห้งการอ่ะ โอ้แล้วเสียงไปท่าน
ไปไหนอะ เออ
คือพอ ขอใครจะเป็นทีวาวเดียวกันวะ
ช้ามากเลยครับผม
ใครนะ
ผม stream ได้แต่เน็ตช้ามากเลยครับผม ไหนผม stream เนี่ย แล้วใครเข้ามาดูเนี่ย ผมวะ ผมเข้ามาดูคนเดียวอะ
ไม่เคยดู เชื่อ
ผมว่าจะเปิดช่องนี้นะไอ้ก๊อฟแล้วก็วิเคราะห์บอลอะแต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะ แล้วเขามาอู้กันบอลนั่นนะ
ได้อะ
เขาถ่ายเหรอ โอเคเหรอมาอู้กันสนทนาแชทนี่นะ
แบบนี้ไง
พูดคุยอ่ะ อันนี้20นี่ต่อราคานี่
แล้วมันจะได้ไก่ยูทูบอ่ะ
ก็เรียกคนกดไลค์ได้เยอะ
ถ้าจะ stream เกมเนี่ยไอ้นี่นะ
ไปนะ
อ๋อ ตะกี้ก็เสียเข้าก็ละ
แต่ว่ามันเอาไอ้ ดึงไอ้นี่ขึ้นมาอย่างไรวะ
เนื้อน้อยมันอะไรแล้วนะ เนี่ยนะ
เน็ตดีอยู่
มันเขียนอะไร
อืม
โอ้
ฮะ ยังก็พี่พอผมได้นี่แล้วก็วนแชร์ จะดูเรื่องเลย อ๋อพี่ไม่ได้ติดตามผมละ
เพราะว่าเมื่อคืนไงวันนี้ติดตามมันนี่เลย
เอาเลย เดี๋ยวนี่ นี่ไหนนี่
เนี่ยนี่
นี่คือจาน เดี๋ยวซื้อไฟกล้อง
เป็นคิวหนึ่ง ใช้เครื่องเดียวที่มัน stream ไปนั่นหรอเครื่องเดียว
ฮะ
stream ไปก่อน
เอ๊ะ
โน้ตบุ๊กตัวเดียว
ได้เนี่ย
อ่า
เซ็นหมดแล้ว แต่ว่าเน็ตไม่เฮง เน็ตไม่เฮงมีแต่กระตุก
ที่เราใช้ LP stream ไปได้อะ
ได้ถ้าเอาเว็บบอลนะ
LP มันมอง
เอทีมันเล่นเกมมาได้ไง งั้นเดี๋ยวผมเอาเกมก่อน
เราเล่นออฟไลน์แบบ
ผมเอาเกมก่อนนะครับสมาชิก
ตัวใคร
โอ้
ตัวคนเดียว
ฝึก ตอนเลยนะ
โอ้ตายแล้วตื้อ มันถึงแล้ว
นะครับ ไหนว่าไหลอ่ะ
บอกอะไรมันแน่ตัวโลกอ้างน้อยเดียวได้อ่ะ มันเป็นไรค่าของขายนั่นเนาะ
น้อยอ่าน ตายกัน
ซื้อมาที่
เดี๋ยวข้อตาคณะกรรมการเนาะเอาที่ทำงานไลฟ์เกม บรรยากาศแน่งาน เนี่ยผมเคยลองเลยนะไม่เนี่ยเดี๋ยวลองดู อืม
ช่วยเหลือแรกนะล่ะ
ทดสอบ ทดสอบ อ๋อมีฐานไหมวะ โอ้ยเย็ดเป็ดมีฐาน งามปอก
ยังไงล่ะ ตีป้อมสิ
เนี่ยมันแก้ได้ผมแก้ไปจากไหม
แก้นะ พอนะ
อืม เอานี่แก้กันนะ
ฟังกันลำโพง
ก็ผมไม่ได้ต่อหูฟังเลย
นะ
มันเราใช้หูฟังเดียวกับโน้ตบุ๊กไง
อ๋อ
ผมต้องลองต่อหูฟังนี่ก่อน
ไม่จ้า อืม ละเจอละเอ้า เจอละ มากับตัวลูกเลย
ฮัลโหลครับ โหลเสียงไหนเนี่ยเสียงไหนบ้างเข้าเลย รู้รู้รู้ สวัสดี สวัสดีสวัสดี เข้าไหนเนี่ย สวัสดีสวัสดี แฮนด์โฟน ไมค์อินกะ เออว่ะ เนี่ยมีเรื่องเนี่ยไมค์อินเนี่ยเนาะ headphone อะ
Speaker out อะ
speaker เอาอะ เหรอ มันอันใดไปเดี๋ยวเนี่ยฮัลโหล ได้ก็เข้ามา
มันเป็นไม้แล้วนี่
นะ
นี่ต้องกดนะนั่นน่ะ มันเปลืองนั่นน่ะ
มัน add ได้เนี่ย นี่เหรอ เนี่ย ก็ถูกเหรอเขา add
ลงละ
รู้
มันเป็นไม้นี่อยู่อะ
ในลำโพงอ่ะ ในโน้ตบุ๊กอ่ะ ฟันเฟืองเนี่ย มีให้เลือกทำอะไรแล้วเว้ย ฮัลโหล พี่ลองเปิดลิงก์ผมไหม ถ้าลิงก์พี่โอเคนี่ผมก็โอเคแล้ว
สั่งกล้องตายแน่
เฮ้ย ใครเข้ามาวะ สองคน
ฮะ
สองคน
คือมันเข้าอะไรอีก
ใครวะ
มืดทึบเนี่ยมีคนดูอยู่
กัดเซตอยู่อะเดินเออมันแชร์นะวะพี่ ฮะ
มีตรงนี้เหรอนี่เหรอ คิงออฟมันนี่
นี่ไง พี่คนดูสามคน
เดี๋ยวมาดูอ่ะ
อะไรนี่ ช่วยลองไปฟังหน่อยมันโอเคอะ
คนดูสามคน
ใครวะ ผมจะปิดอันนี้ละ สวัสดีครับ ใครมาดูอะ
เสียงมันเนี่ย เสียงไม่ทันนะ มุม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 
วิ่งวิ่งวิ่งเหรอ
เสียงกำลังมา
ไม่ได้เนี่ย
แล้ววิ่งเหรอ
นะ
มันแบบวิ่งเนาะ ปกติเนาะ
อืมได้
แล้วเรามีวิ่งวิ่งหอยเหรอ หอนโดยปกติ
เสียงเป็นที่ลองเป็นเกมนะ
เนี่ยลองปีละ ไม้มันจนกันอ่ะ
โอเคไหมอ่ะ คือแน่นอนเช่นเดียว ไม่ตัวหน้า
เสียงเหมือนคุยอ่ะเงี้ยวเงี้ยวเนี่ย มันคือเสียงไมค์เนี่ย
เสียงไม่ตัวเนี่ยนะ
ไม้เนี่ย
มันเหมือนคุยอ่ะ
เดี๋ยวผมลองปิดไมค์
ไม่ตัวกัน
อันนี้ผมปิดไมค์ พี่ดีเหรอ
มันแบบนี้เชื่อ
นี่ผมปิดหมดเลย นี่มันมีเสียงแกผมนะ เออแล้วมันเสียงมาได้ไงวะ เออแล้วมันเสียงมาจากไหนตอนเนี้ย เออก็เสียงมาจากไหนวะ
เออ
มันเล่นเน็ตอะ
ฮะ คือไม่ได้เปิดอะไรอย่างหรอมั้ง
เสียงมัน
ผมปิดหมดแล้ว หมอนี่ เออปิดก็ยังมีอยู่วะ
เสียงอย่างวะเราคิดว่ามันงงเลยคิดว่างงนะ
ตอนผมลองลบฉากไปหมดเลยเนาะให้มันเริ่มใหม่อ่ะ อ๋อเปิด ฉากซ้อนกับสองอันหรือเปล่า
เออ
มาจากไหนวะ
เสียง เริ่มวิ่งมาออก
ออกหมดแล้ว
มันคือเสียงที่ มันเป็นเสียงรถบุ๊กเลย
ก็ผมไม่ได้ audio อย่างไหมหรอ หยุด stream แล้วปะ หยุด stream แล้ว
เสียง stream มาได้ มันก็เล่นได้อย่างนั้นเลย อืม แล้วออกมาตัวไหนแล้วอ่ะ เนี่ย
ผมพิมพ์หมดแล้ว เอ้าผมหยุด stream แล้วอยาก stream แล้วอ๋อ stream แล้วบุกจนกันแล้วบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ แล้วบุกมันก็ stream แล้วจะหยุด stream อะไรเดี๋ยวนะ ช่อง หยุดยังไง นี่เหรอ หยุดยังไงวะ อืม ออกเลย มันมาจากไหนวะ อันนี้คือ stream Facebook นะไม่ได้เปิดในแอปของนั่นแหละ เดี๋ยวผมหา เดี๋ยวผมหาวิธีปิด stream Facebook ก่อน มันหยุดยังไงเนี่ย ไม่หรอ ต่อยัง
ยัง
ไอ้อย่างวะ อ้าว หยุด หยุดถ่ายยังไงเนี่ย ไอ้นี่เลย
นี่เลย
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
มาแม่ เลิกตั้งอ่ะ คนกินเหล้าเลย
ติดบัตรนะ ติดบัตรให้เรา
เดี๋ยวเบน
แล้ว
หยุดถ่ายนี่เลยอะ stream อะ
อืม
หยุดถ่ายเนี่ย
เอา stream เกมอยู่อ่ะ
หยุดยังไงเนี่ย
สู้
จะ stream ฟุตบอลอะ
ๆโอ้โหซื้อคอมใหม่รู้ป่ะเนี่ย
เข้าใจเลย
stream ฟุตบอลอยู่มะ
เราจะ stream ผลบอล
เพื่อ
จะลองเล่นยังไงก้าวน้อยดูอะฝึกอ้วแล้วในปียังไงเนี่ยเบนเนี่ย
โอ้ stream ไม่อ่านเล่นเกมอ่ะ
ก็อย่างเสียงเข้าขนาดดึงเก่งใจนะ มีเข้ามาฝากกับพี่
ไม่ว่าไม่จอยเหรอ
ยัง stream อยู่อะ
เออช่วยได้ นะปกติเนี่ยโลกนี้ โอ้หายไป เพื่ออย่างเนี้ย โอ้
หานี่เว้ย
แต่มันไม่มีเสียงหรอก เวลาพูด
โหเพื่ออะไรครับ
ก็เป็นที่ไมค์นี่หรอ
มันโจนกันพี่ มันเอาไม้หน้าจอเนี่ย กับเกมอ่ะเข้าด้วยกันแล้วเอาไมค์เขาเข้าไปเห็นแบบ
อืม
ไอ้อย่างวะ ก็ยืดแล้วเหรอ ออนไลน์เหรอ ออนไลน์ก่อน ดับไปแล้วกะ หืม ดับละ ตั้งค่ากันเนอะ